Daar is Hausmaker. เขาทำบ้านไม้กันนะคะ อ๋อน่าสนใจมากเลยนะ <laughs> บ้านไม้ ไม่ได้เห็นตั้งนานแล้วนะคะ หลายกว่าปี คิดถึงจังเลย แหมสร้างเสร็จแล้วก็น่าอยู่มากเลยนะคะ อันนี้เป็นบ้านไม้นะคะ บ้านไม้นี่แหละ เป็นแคมปิ้งนะ บ้านไม้นี่อยากนอนจังเลยนะคะ ดูมันโรแมนติกมากเลยนะ บ้านเล็กๆ อันนี้บ้านนี้นะคะ พวกเราต้องมานอนนะ บ้านเล็กๆแบบนี้สนุกมากเลยนะ ได้ยินเสียงแต่นกเสียง
อันนี้เป็นบ้านโรแมนติกของพวกเรานะคะ
น้ำ
แล้วมีเก้าอี้ด้วยนะคะ
น่านอนมาก แล้วก็มีที่นั่งด้วยนะคะ สบาย
En het wordt mooi weer. En het blijft mooi weer. Goed hè?
นั่งรอ
Ja. Ja. Dat voor nu is het nog heel even. Voor ons nog heel even.
มานอนบ้านเล็กๆนะคะ แคมป์ แคมปิ้งนะคะ แคมปิ้ง
Ja,
ชอบมาก
Heel jaar door. Of Nee, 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 alleen in het
มีแต่บ้านเล็กๆนะคะ เยอะนะ ชอบบ้านไม้เลย นอนสบายมากเลยข้างใน แถวนี้จะเป็นแคมปิ้งนะ บ้านนี้ มีสะพาน <laughs> สนุกนะคะแถวนี้ เงียบดี แล้วก็มี สนามเล็กๆนะคะ นี่ข้างหน้ามันก็จะมีน้ำนะคะ มีน้ำ เอ่อ เขาก็ เจ้าของบ้านเขาก็มาตัดหญ้า อ่า บ้านแบบนั้นก็มีนะ อยากมานอนกับบ้านไม้นะคะ รอบๆข้างบนนี่ก็มาเดินกันนะคะ
ว้าวน้ำใสมากเลยนะคะ
มาเดินน้ำมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
เล่น
ตื่นมาก็ได้ยินเสียงน้ำ ธรรมชาติ บ้านเล็กๆ บ้านเล็กๆบ้านไม้เนี่ยมัน ถ้าจะนอนสบายมาก อยู่แล้วล่ะ สบายอยู่แล้ว มีปลาไหมเนาะ แทบจะไม่เห็นปลาเลยนะ หน้าโน้นนะคะ อันนั้นเป็นน้ำ ข้างบนนู้นก็ไปเดินได้นะคะ สมมุติได้นอนแถวนี้ก็ ตื่นเช้ามาก็พอเราก็จะได้ไปเดินกันนะ
Daar nog een.
Ja. Ginder ook nog twee, denk ik.
Ik kan niet meer slapen, want waarom
ยังไม่เปิดนะคะ เพราะว่าเดือนวันที่สอง April ถึงจะเปิดนะคะ นึกว่าจะได้นอนบ้านไม้เล็กๆ
Maar het is morgen is het toch denk ik.
Oh.
โอเคนะคะ วันนี้เขาไม่เปิดเนาะแคมป์ เราก็ต้องเจอกันคลิปต่อไปนะคะ